สวัสดีค่ะ ติวอังกฤษพิชิต Top Score วันนี้นะคะ มาชวนทุกๆคนค่ะ ฝึกทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อเตรียมตัวสอบเพิ่มคะแนนหรือเตรียมตัวสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม.1 กันนะคะ วันนี้เราจะมีแบบทดสอบจำลองด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อเน้นเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพื่อทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า Select the best answer for each question เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์ค่ะ แล้วเลือกคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ เพื่อทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อ 1 ค่ะ A dinosaur was a animal. A dinosaur was a animal. จากตัวเลือกนะคะ ข้อ A young อายุน้อย ข้อ B ค่ะ waste waste แปลว่า เปล่าประโยชน์ ไร้ประโยชน์ หรือถ้าเป็นคำนามเนี่ย waste จะแปลว่าของเสีย แต่ในที่นี้เนี่ยไปวางไว้หน้าคำนามมันก็จะแปลว่าไร้ประโยชน์นะคะ ถัดมาค่ะ ข้อ C cat ค่ะ huge huge คือขนาดใหญ่ และข้อ D dog ค่ะ weak weak ก็คืออ่อนแอค่ะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ค่ะ a dinosaur ไดโนเสาร์ was a animal ตัวเลือกที่ดีสุดสำหรับโจทย์ข้อ 1 ก็คือข้อ C cat ค่ะ A dinosaur was a huge animal. A dinosaur was a huge animal ค่ะ ไดโนเสาร์หรือไดโนเสาร์นะคะ เป็นสัตว์ขนาดใหญ่นั่นเอง ถัดมาค่ะ ข้อ 2 Bob is a person. He always accomplishes his goals. Bob is a person. He always accomplishes his goal. Bob เป็นคนแบบไหน ถูกไหมคะ Bob เป็นคนแบบไหนถึงได้ accomplishes his goals ต้องมาดูก่อนว่าคำว่า accomplishes ก็คือบรรลุ บรรลุอะไร goals ก็คือเป้าหมาย แสดงว่าคำที่จะเติมลงไปในช่องว่างนี้ ต้องเป็นคำที่มีความหมายเชิงบวก เพราะอะไรคะ ต้องเป็นคนแบบนี้นะ ถึงจะประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายได้ค่ะ มาดูข้อ A ค่ะ stressful stressful คำนี้เกิดจาก stressed ที่แปลว่าความเครียด ตามด้วย suffix ful ful ที่แปลว่าเต็มไปด้วย full of something เพราะฉะนั้น stressful stressful ก็คือเครียดกังวล ถัดมา successful ก็เกิดจาก success ความสำเร็จค่ะ บวกกับ suffix หรือหน่วยเติมท้าย full successful successful ประสบความสำเร็จ helpful เหมือนกันก็เกิดจากคำว่า help บวกกับ suffix ful helpful helpful แปลว่ามีประโยชน์หรือช่วยเหลือ ถัดมาข้อ D ค่ะ cheerful เหมือนเดิม cheer บวก ful cheerful ก็คือสนุกสนานร่าเริงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่ดีที่สุดที่จะเติมในช่องนี้ก็คือ Bob is a successful person. He always accomplishes his goals. โอเค ถัดมาค่ะ ข้อ 3 ค่ะ โจทย์บอกว่า After she carefully thought about the project, Anna blah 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 to do it alone. Again, after she carefully thought about the project, Anna to do it alone. ดูตัวเลือกนะคะ decided, arrived, retired แล้วก็ rely ทุกตัวนะคะในตัวเลือกเนี่ยเป็นคำกริยาในช่องที่ 2 เพราะโจทย์ตัวนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ในอดีต carefully thought about something ก็คือพิจารณาหรือไตร่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วน พิจารณาไตร่ตรองแบบ carefully คืออย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะคำว่า thought เป็น verb ช่องที่ 2 ของคำว่า think นั่นเองค่ะ หลังจากที่แอนนาเนี่ยค่ะ พิจารณาไตร่ตรองโครงการเนี่ยอย่างละเอียดถี่ถ้วน Anna decided ก็คือตัดสินใจค่ะ to do it alone แอบบอกเฉลยให้แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่า decided เห็นไหมคะ ก็คือตัดสินใจ ถัดมา arrived มาถึงนั่นเอง ไหมคะ retired ก็คือเกษียณ ถัดมา relied พึ่งพาอาศัยค่ะ และมักจะใช้คู่กับ on เสมอ rely on นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ที่สมบูรณ์ก็จะได้เป็น After she carefully thought about the project, Anna decided นะคะ decided to do it alone เห็นไหมคะ วันนี้ก็จะขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ลองกลับไปทบทวนโจทย์ข้อนี้กันดูค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสามารถฝึกทำโจทย์แล้วก็จำคำศัพท์กันได้เยอะๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อที่จะได้มาฝึกทำข้อสอบภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ